หมูทอดสูตรเจ๊จง ตำพริกไทยให้ละเอียด ตามด้วยกระเทียมลงไปตำให้ละเอียดเช่นกัน เทใส่ภาชนะเตรียมไว้หมักหมู ใส่เกลือน้ำตาลทรายผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวน้ำปลาซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บแป้งมันและนมสดเพิ่มความนุ่ม คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี จากนั้นนำหมูลงไปหมัก ใช้มือกดให้เนื้อหมูจมลงน้ำหมัก จากนั้นซีลพลาสติกทิ้งไว้แช่ตู้เย็นอย่างน้อย สาม ชั่วโมง เปิดเตาตั้งกระทะ แล้ววันนี้ผมจะใช้แฮปปี้น้ำมันปาล์มคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติ ทนความร้อนสูงเหมาะสำหรับทั้งผัดและทอด เคล็ดลับที่ทำให้อาหารกรอบนานไม่เหี่ยว มี จี เอ็ม พี อย.และเครื่องหมายฮาลาลรับรอง คุณค่าทางโภชนาการสูง มีโอเมก้า สามหกเก้า อุดมไปด้วยแคโรทีนและวิตามิน อี สูง ไม่มีไขมันทรานส์และไม่ใส่สารกันหืน สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์หรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะ หมักหมูได้ที่แล้ว เทน้ำเย็นใส่แป้งทอดกรอบแล้วคนให้เข้ากัน ใช้น้ำเย็นจะทำให้แป้งเกาะหมูได้ดีนะ นำหมูของเราลงไปชุบกับแป้ง จากนั้นน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำหมูลงไปทอดได้เลย ใส่หมูลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปเขี่ยนะ รอให้แป้งเซ็ตตัวได้ที่ก่อน แล้วจึงค่อยๆเขี่ยหมูไม่งั้นจะทำให้แป้งหลุดจากเนื้อหมูได้ ทอดให้หมูมีสีน้ำตาลกรอบตามความชอบ จากนั้นนำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันได้เลย วันนี้ผมทอดหมูประมาณหนึ่งกิโลก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะ
จากนั้นมาเตรียมน้ำจิ้มแจ่วกัน หั่นมะนาวเตรียมไว้
บีบมะนาวใส่ถ้วยจากนั้นตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย พริกป่น ข้าวคั่ว
ตามด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงคนให้ส่วนผสมเข้ากัน
จากนั้นก็จัดเสิร์ฟคู่กับหมูทอดของเราได้เลย
ใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมสามารถเอาไปทำขายได้นะ
สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วยครับ